เสร็จสิ้นภารกิจการเยือนประเทศมาเลเซียอย่างเป็นทางการเป็นเวลาหนึ่งวันแล้วนะคะสำหรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีค่ะที่ได้พบหารือกับนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักแห่งประเทศมาเลเซียโดยหัวข้อในการพูดคุยนอกจากเน้นเรื่องเศรษฐกิจที่น่าจะพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษร่วมกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือการหารือเรื่องกระบวนการสันติภาพในภาคใต้หรือที่รัฐบาลชุดนี้เรียกว่ากระบวนการพูดคุยสันติภาพนะคะว่าจะเดินหน้าต่อไปโดยให้มาเลเซียเป็นประเทศผู้อำนวยความสะดวกค่ะ ทันทีที่เดินทางถึงมาเลเซียพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและดาโตสรีมูฮัมหมัดนาจิบบินตุนอับดุลราซักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้เปิดหารือกลุ่มเล็กเพื่อแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหลังเข้ารับตำแหน่งตามธรรมเนียมปฏิบัติของผู้นำอาเซียน มีรายงานว่าไทยและมาเลเซียยืนยันถึงความร่วมมือที่จะเดินหน้าสานต่อกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยยินดีที่จะให้มาเลเซียทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยความสะดวก หลังจากนั้นระหว่างไทยและมาเลเซียเปิดหารือทวิภาคีเต็มคณะซึ่งนอกจากการแนะนำตัวรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีด้านความมั่นคงแล้วไทยใช้โอกาสนี้แนะนำตัวบุคลากรที่จะทำหน้าที่ตามโครงสร้างการแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ร่วมคณะไปด้วย ตั้งแต่ปลัดกระทรวงกลาโหมผู้อำนวยการสอบต.แม่ทัพภาคที่สี่เลขาธิการสมช.และเลขาธิการกอรมน และแม้จะร่วมคณะไปด้วยในฐานะประธานที่ปรึกษากองทัพบกแต่พลเอกอักษราเกิดผลก็ได้รับการแนะนำตัวเป็นหัวหน้าคณะทำงานพูดคุยเพื่อสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำหรับวาระหารือนอกจากการกระชับความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศแล้วและความร่วมมือด้านความมั่นคงซึ่งหมายถึงความร่วมมือในการพัฒนาพื้นที่ชายแดน ทั้งไทยและมาเลเซียกล่าวย้ำถึงความสัมพันธ์และความร่วมมือในฐานะหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่ตั้งเป้าหมายมูลค่าการค้าเพิ่มขึ้นจาก แปดแสนล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้ได้ถึง หนึ่งล้านล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และการเห็นชอบต่อการพัฒนาด้านการคมนาคมการค้าและการท่องเที่ยวค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศที่ได้เห็นการพูดคุยระหว่างผู้นำของไทยและมาเลเซียวันนี้หลายๆพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้เห็นการแขวนป้ายผ้าโจมตีการไปเยือนมาเลเซียของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะโดยทางโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าระบุว่าน่าจะเป็นความพยายามที่จะก่อกวนกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะที่ภาคประชาสังคมก็ระบุว่าอยากที่จะให้รัฐบาลดึงบุคลากรที่เคยร่วมกระบวนการพูดคุยในรอบที่แล้วกลับมาทำงานอีกครั้งเพื่อที่จะสานต่องานที่ได้เดินหน้าไว้แล้วค่ะ ติดตามรายงานจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
ข้อความในป้ายผ้าที่ถูกนำมาแขวนไว้ริมถนนทั้งที่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และจังหวัดสงขลา รวมเกือบ สามสิบ จุดพร้อมกันในวันนี้ มีเนื้อหาคล้ายกัน คือต่อต้านการเดินทางไปประเทศมาเลเซียของนายกรัฐมนตรี เพื่อเดินหน้าการพูดคุยสันติสุข โดยมีวาระสำคัญคือการแนะนำตัวพลเอกอักษราเกิดผล ประธานที่ปรึกษากองทัพบก ในฐานะหัวหน้าทีมพูดคุยสันติสุขและระหว่างการเดินทางเยือนมาเลเซียของนายกรัฐมนตรีของไทย ยังมีตัวแทนจากพรรคสังคมนิยมของมาเลเซีย และสมาชิกรัฐสภา รวมถึงผู้แทนองค์กรเอกชน ได้ชูป้ายคัดค้านหน้าสถานทูตไทย ในกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียด้วย ภายหลังการพูดคุยสันติสุขนั้นต้องหยุดชะงักไปนานกว่าหนึ่งปีนะคะ ในวันนี้นายกรัฐมนตรีของไทยได้เดินทางไปยังประเทศมาเลเซีย เพื่อเริ่มต้นการพูดคุยสันติสุขอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามยังคงมีการตั้งข้อสังเกตจากเครือข่ายภาคประชาสังคมนะคะ ที่อยากให้ผู้ได้รับผลกระทบนั้นเข้าไปมีส่วนร่วมในการพูดคุยค่ะ คณะทีมพูดคุยสันติสุขที่ถูกแนะนำตัวในวันนี้ ซึ่งเป็นคนใหม่เกือบทั้งหมด ถูกตั้งข้อสังเกตจากเครือข่ายภาคประชาสังคมที่มองว่าอาจทำให้การพูดคุยสันติสุขกับกลุ่ม บี ไอ เอ็น Coordinate เดิมไม่ถูกสานต่อ และอาจมีปัญหาในการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างคู่ขัดแย้ง ส่วนแนวคิดที่จะเสนอให้ทางการมาเลเซียส่งทหารมาทำหน้าที่เป็นคนกลาง เห็นว่าจะเป็นใครก็ได้ที่มีความมุ่งมั่น เพราะเห็นว่าการพูดคุยสันติสุขเป็นหนทางเดียวที่จะยุติความขัดแย้งโดยปราศจากความรุนแรง
คงจะตัดสินใจยากอะค่ะว่าใครจะเป็นกลางหรือไม่เป็นกลางแต่ว่า ก็ต้องขอให้เขาเป็นกลางจริงๆแล้วก็ทำงานเต็มที่ที่สุดสำหรับการที่จะ มีความมุ่งมั่นเราคิดว่าคนเหล่านี้มีคุณสมบัติตัวหนึ่งคือมีความมุ่งมั่นที่จะให้เหตุการณ์มันสงบอันนี้คิดว่าเป็นเป็นคุณสมบัติสำคัญที่สุดของคนที่จะไปเป็นคนกลางหรือเป็นคนเจรจา
เช่นเดียวกับโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าระบุว่าในระดับพื้นที่ได้มีการพูดคุยและทำความเข้าใจกับกลุ่มต่างๆไปแล้ว สิบสี่ กลุ่ม โดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่คิดต่าง และยังได้สานต่อโครงการนำคนกลับบ้าน โดยได้มีการถอนรายชื่อบุคคลในแบล็คลิสต์ที่เคยมีมากกว่า สองพัน คน เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน และบางคนก็ได้ถอนหมายจับพรกฉุกเฉินส่วนผู้ที่มีหมายจับปวิอาญาก็ได้ช่วยเหลือทางด้านคดีความและการประกันตัว
โดยเฉพาะในส่วนของกลุ่มผู้มีความเห็นต่าง บางครั้งบางบางบางอย่างผมยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับแต่ว่ามีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะ มันอยู่ในระยะของ การสร้างความไว้วางใจขึ้นซึ่งกันและกัน มีการสื่อสารเพื่อสร้างสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันตอนนี้เราสามารถติดต่อเป้าหมายในพื้นที่ได้ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ส่วนเหตุความวุ่นวายพร้อมกันเกือบ สามสิบ จุดในวันนี้ พันเอกปราโมทมองว่าเป็นเรื่องปกติที่ผู้ก่อเหตุต้องการทำลายบรรยากาศของการสร้างสันติภาพที่เริ่มต้นขึ้นใหม่ แต่เชื่อว่าคนส่วนใหญ่อยากให้การพูดคุยสันติสุขประสบความสำเร็จ เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียเหมือนเช่นที่ผ่านมา ติชิลาพุทธสารพันธ์ Thai PBS รายงาน
วันนี้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะหลังจากการเยือนมาเลเซียค่ะและได้เปิดแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะคะระบุว่ามาเลเซียจะเดินหน้าเพื่อที่จะนำบุคคลที่เห็นต่างเข้ามาพูดคุยในกระบวนการในกระบวนการสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะและการเจรจาพูดคุยครั้งแรกก็น่าจะเริ่มขึ้นในช่วงต้นปีหน้าค่ะ นายกรัฐมนตรีระบุหลังจากเดินทางเยือนมาเลเซียเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาว่ายืนยันถึงการสนับสนุนมาเลเซียเป็นประธานอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และหารือถึงการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมการพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจชายแดนและการท่องเที่ยวเชิงบูรณาการร่วมกันรวมทั้งหารือนายกรัฐมนตรีมาเลเซียขับเคลื่อนกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยมาเลเซียเป็นผู้อำนวยความสะดวกพร้อมทั้งได้แนะนำพลเอกอักษราเกิดผลที่ปรึกษากองทัพบกในฐานะหัวหน้าคณะพูดคุยของไทย โดยนายกรัฐมนตรีมาเลเซียให้การยอมรับและยืนยันจะประสานกลุ่มเห็นต่างร่วมพูดคุยต่อไป นายกรัฐมนตรีย้ำว่าการพูดคุยมีสามขั้นตอนนะคะก็คือการสร้างความไว้วางใจการลงนามสัตยาบันและการกำหนดโรดแมปโดยจะไม่เร่งรัดการพูดคุยและอาจจะต้องใช้เวลาต่อเนื่องไปยังรัฐบาลต่อไปโดยเหตุการณ์ในพื้นที่จะยุติได้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของกลุ่มผู้เห็นต่าง ส่วนขบวนการลักลอบค้าน้ำมันเถื่อนก็คงจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุรุนแรงในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยตรงแต่ยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของภัยแทรกซ้อน
เกิดด้วยหนึ่งเรื่องกระบวนการอะไรล่ะที่มีปัญหามีความขัดแย้งอะไรแล้วแต่ที่มาสองภัยแทรกซ้อนผมพูดกับท่านมาตั้งนานแล้วมันมีเรื่องน้ำมันเถื่อนมันก็มีไปเสริมไปเติมแต่ไม่ใช่ทั้งหมด
ทั้งนี้มีรายงานว่าการพูดคุยเพื่อสันติสุขเบื้องต้นในช่วงแรกจะเป็นการพูดคุยระดับเจ้าหน้าที่และคาดว่าการพูดคุยอย่างเป็นทางการครั้งแรกจะอยู่ในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยคณะพูดคุยของทางการไทยและผู้เห็นต่างจะมีฝ่ายละสิบคนค่ะ